ผมเป็นคนที่ชอบทานข้าวโพดมากนะครับ โดยเฉพาะข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ ซึ่งวันนี้ผมไปอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษมานะครับ ที่ตลาดของราษีไศลเขาจะมีขายข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ ซึ่งผมก็ซื้อมาถูกมากนะครับ มัดละ 20 บาทแค่นั้นเองนะครับ 20 บาทได้ประมาณสัก 3 ฝักนะครับ แล้วก็ มัดหนึ่งนะครับได้ประมาณสัก 3 ฝักนะครับ ถ้า เราเอา 3 มัดเลยก็แค่ 50 บาทแค่นั้นเองนะครับ มัดหนึ่งนี่มีทั้ง 3 ฝักนะครับ แล้วก็ 3 มัด 50 ด้วยถูกๆนะครับ แล้วก็อร่อยนะครับข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวจะมาชิม ให้ทุกท่านดูนะครับข้าวโพดข้าวเหนียวอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับเอาละครับเราจะมาชิมข้าวโพดข้าวเหนียวของอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ดูนะครับคุณผู้ชมครับ เหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มมันหวาน อร่อยมากๆครับ อร่อยมากครับ อร่อย สุดยอด อร่อยเด็ดมาก เดี๋ยวผมจะลองฝักนี้ อย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวของอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ อร่อยเด็ดอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ แนะนำเลยครับ ใครไปอำเภอราษีไศลเนี่ย แวะซื้อมาทานเลยนะครับ ต้องเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวเท่านั้นนะครับถึงจะอร่อย เดี๋ยวแก้ไขหน่อย ข้าวโพดสีเหลืองๆข้าวโพดหวานก็อร่อยเหมือนกันนะครับ มันอยู่ที่คนชอบนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะครับ สีเหลืองก็อร่อยนะครับ ขอแก้ไขคำพูดนะครับ คือคนเราอาจจะชอบไม่เหมือนกันสำหรับผมผมชอบข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ ผมก็เลยบอกว่าข้าวโพดข้าวเหนียวอร่อยกว่าไอ้สีเหลืองๆที่เป็นข้าวโพดหวานนะครับ บางท่านก็อาจจะชอบข้าวโพดหวานใช่ไหมครับ ถ้าท่านชอบข้าวโพดหวานข้าวโพดหวานมันก็อร่อยกว่าตัวนี้นะครับ สรุปแล้ว ชอบใครชอบมันรักใครรักมันนะครับ อย่างผมชอบข้าวโพดข้าวเหนียว ผมก็ว่าข้าวโพดข้าวเหนียวอร่อยนะครับ แต่สรุปแล้ว ข้าวโพดที่นี่นะครับ ที่ตลาดอำเภอราษีไศลนี่ชาวบ้านใหญ่ ตำบลเมืองคงเขาปลูกนี่อร่อยจริง ๆ นะครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้ผมไม่ได้ ยอคนอำเภอเดียวกันนะครับ แต่ก็อร่อยจริง ๆ ผมเคยไปกินหลาย ๆ ที่ก็ ผมว่าสู้อำเภอราษีไศลเราไม่ได้นะครับ อร่อยเด็ดครับที่นี่ครับอ่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ